น้องๆที่คอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวป้าวันอัดคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยวป้าวันไปตอบนะคะ โอ้ยนาง ดีใจอ่ะ โอ้รูดอ่ะ รูดอ่ะมันมาสองเด้งอ่ะเออถ้ารูดถ้ามันเป็นเลขเบิ้ลมันจะสองเด้งไง โอ้โคตรฟุกเลยอ่ะ โอ้ ถูกหกสองแล้วถูกไอ้ไอ้ชุดสี่ตัวที่บอกว่าเออระวังเลขนี้มาด้วยกันนั้นเพราะมันมาด้วยกันบ่อยนะเลขชุดนี้ เออแล้วมันไปตรงกับหน้าช่องเลยหน้าช่องนั้นเทียบเสร็จแล้วมันได้หกสองหกสามใช่ไหม เออ โอ้ย หัวใจเต้นรู งวดนี้นะวิ่งเยอะนะเพราะว่างวดที่แล้วโดนกินไปสองหมื่นกว่าใช่ไหมก็เอาคืน อืม โอ้สี่ห้าเท่ามาไอ้ไอ้เท่าแกข้าวสารงวดนี้กูไม่ได้ไปอะเนาะเออ ไม่ว่างไอ้เท่าแกข้าวสารโทรตามใหญ่แล้วไม่รู้หัวใจวายตายหาแล้วมั้ง <laughs> กูบอกแล้วไม่กูบอกเท่าแกข้าวสารแล้วกูบอกงวดนี้นะถ้าศูนย์ไม่มาเนี่ยกูเลิกทำเลขเลยจริง กูปิดกลุ่มปิดอะไรหมดเลยเพราะกูคุยไว้แล้วอ่ะเออ กูปิดกลุ่มกูจะบล็อกกูจะยกเลิกช่องหมดเลยกูจะไม่ให้ละเลขโอ้ คือมั่นใจแบบสุดๆว่าศูนย์เนี่ยมาแน่นอนเพราะว่าซองที่หนึ่งซองที่สองมาตรงกันเพราะว่า อ่ามันมาตรงกันมันไม่มาสองงวดเลยไหมงวดหรือสองอะ งวดหนึ่งใช่ไหมงวดหรือสองอะจำไม่ได้ละ เออมันจะอย่างเงี้ยของของของมะนี่นะถ้าว่ามันมาตรงกันอย่างนี้นะ ประมาณงวดหรือสองงวดของแกนะจะมาปั้งทันทีเลยอืม รู้แล้วเพราะว่าในสูตรนั้นสูตรล่างชุดล่างสูตรล่างนั้นศูนย์อ่ะ เออกี่กี่ชุดกี่ชุดก็ชนศูนย์ใช่ไหมเก้ามันเสือกไปอยู่หลักร้อยเก้ามันดังบอกแล้วนี่เก้าดังแต่หกเนี่ยโอ้โหไม่น่าเชื่อมันจะมาอีกเจ็ดงวดติดแล้วมั้ง โอ้ มาได้ไงแล้วมันออกศูนย์ศูนย์มึงว่าใครที่ให้ถูกก็โอ้โห เลขศูนย์ศูนย์ชุดร้อยปีออกครั้งหนึ่งอะมึงว่า โอ้ดีกูบอกแล้วว่าเวลาเนี่ยให้ให้วิ่งแล้วก็ลูดเครดิตรู้ไหมอืม โอกาสที่ว่ามันได้เยอะ มีมีสมาชิกอยู่ประมาณ สิบสิบสี่สิบห้าคนน่ะนะที่ที่ทักมาบอกอะนะนอกนั้นก็ไม่รู้เนาะ เขาบอกเขารูดอย่างเดียวนี่ป้า อืม คือได้กันแบบ กันนำ summer sale เลยเออนะเออเดี๋ยวนะอัดคลิปก่อนเดี๋ยวก่อนค่ะสวัสดีค่ะน้องๆค่ะ วันนี้ก็มาพบมาเจอกับป้าวันหลังหวยออกนะคะเป็นยังไงมั่งคะน้องๆค่ะ อ่า เลขป้าวันนี่ก็มาแต่ตัวเด่นเนาะอ่าชุดก็ นี่ป้าวันวิ่งนะป้าวันวิ่งบนวิ่งล่างนะเก้าเนี่ยป้าวันก็ ไอ้นี่แล้วเนาะแต่ว่าป้าวันไปไอ้นั่นอะ เอ่อวิเคราะห์วิเคราะห์วิเคราะห์ตอนที่ว่าทำเลขลงหน้าช่องเนาะป้าวันว่าเก้าเนี่ยคือมันดังเกินไม่รู้มันจะมาไม่จริงอ่ะมันมาแต่มันเป็นหลักร้อยแต่ว่าป้าวันวิ่งป้าวันจ็อกกิ้งงั้นป้าวันก็ได้บนใช่ไหมจ็อกกิ้งล่างเนี่ยไอ้นี่อันนี้ลูดบนเนี่ยป้าวันไม่มั่นใจนะว่าเขาจะมานั้น นะเพราะว่าเลขมันดังมากแต่ว่าสูตรเนี่ยป้าวันมั่นใจมากป้าวัน อ่าลูดเครดิตแล้วก็วิ่งโอ้ยเท่าแก่ข้าวสาร คือวิ่งกันนะงวดนี้นะวิ่งแล้วก็ ลูดเครดิตปื๊ดปื๊ดปื๊ดอ่ะเนาะไม่รู้ว่าน้องๆในกลุ่มอ่ะลูดกันไหมนะป้าวันก็บอกตลอดอ่ะนะว่าเวลาเอาเลขเนี่ยตัวเดียวเนี่ยคือเราได้เงินแล้วอ่ะเนาะอืมแล้วเวลาเราลูดเครดิตถ้ามันมาเบิ้ลอย่างเงี้ยสองเด้งอ่ะป้าวันได้สองเด้งอ่ะป้าวันอ่าลูดเครดิตอ่ะเนาะแล้วก็วิ่งอืมโอ้โหบนล่าง โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้คืนแล้วงวดที่แล้วกินไปสองหมื่นกว่าเพราะว่างวดนู้นถูกเยอะงวดที่ผ่านมานี่ป้าวันซื้อไม่เยอะเลยหมดไปสองหมื่นสามหมื่นกว่าบาทประมาณนั้นเนาะ เอางวดนี้ก็เอาคืนหมดค่ะก็ไม่เหลือคือเช้าเช้ามาก็ได้หุ้น วี ไอ พี แล้วเนาะได้หุ้น วี ไอ พี แล้วอะ ได้หุ้น วี ไอ พี มาสิบ สิบใบเทาได้หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งนะ เออนี่ยังไม่ได้เข้าไปดูเลยรอบสองนี่ว่าป้าวันยังไม่ได้เข้าไปดูมัวแต่ ลุ้นเลขอยู่โหพอมันนะ อาจจะออกอะไร รางวัลเลขท้ายสองตัวได้แก่ศูนย์ป้าวันกรี๊ดจนว่าโอ้โหคอแหบคอแห้งเหมือนนี่ป้าวันอะโดโอ้โหดีใจมากป้าวันนึกว่าโอ้โหมันจะมาศูนย์สองหรือศูนย์สามวะหรือศูนย์แปดศูนย์อะไรวะ โอ้โหมาศูนย์ศูนย์โอ้ยเลขร้อยปีออกครั้งหนึ่งแม่เอ้ยนะ แต่ศูนย์เนี่ยป้าวันรู้แล้วว่ามาแน่นอนแบบไหนมาแน่นอนนั้น อืม เนี่ยเนาะดูด่ะ ป้าวันให้หกหนึ่งมันไม่คิดว่าป้าวันนี่นะไม่คิดไม่คิดนะว่าหกนี่จะมาอีกเพราะปกติแล้วเนี่ย อ๋อมันไหลกี่งวดอ่ะเจ็ดงวดหกงวดเจ็ดงวดแล้วเนาะมันไหลอะไรขนาดนี้หกอ่ะแต่งวดหน้านี่คงไม่แล้วแหละไม่รู้เลขมันล็อกไหมนะ ป้าวันคิดว่าล็อกนะ อ๋อนะเลขทำหรือจะสู้เลขล็อกได้เนาะเออไม่เป็นไรเอาใหม่ว่าของเราไม่ถูกก็ถูกนะนี่ เนี่ยชุดที่ว่าอ่าป้าวันลงให้ทุกทีอ่ะเดี๋ยวก่อนอันนี้ไอ้นี่นะป้าวันลืมไปรู้ไหมว่าออมสินนั้นมันออกรู้ไหมอืมมีออมสินพิเศษด้วยลืมให้ออมสินเนาะ เนี่ยตอนแรกเขียนเป็นออมสินนะถ้าถ้าออมสินนี่ถูกนะเนี่ยถูกเลขเด่นเนาะเออธกสมันออกอะไรอะมันเอาศูนย์ศูนย์ศูนย์สองป้าวันไปออกนู่นน่ะดูนะ โอ้ป้าวันเชื่อไหมป้าวันอัดศูนย์สองนะเยอะสองงวดแล้วนะศูนย์สองนี่ที่ป้าวันตามอยู่ป้าวันอัดเยอะยิ่งงวดนี้เนาะมันทำแล้วมันชนศูนย์นะป้าวันอัดแบบชนิดที่ว่า เว้ยถ้ามันมาศูนย์สองแล้วน้องๆเอ้ย ป้าวันนี่นะไปซื้อทองเส้นสักยี่สิบบาทเนี่ยใส่ยันคอหักได้เลยรู้ไหมป้าวันอัดศูนย์สองนั้น คือป้าวันตามมาสองงวดแล้วนะพองวดนี้เนาะเขาส่งมาให้เนาะซองล่างอ่ะมันได้เจ็ดกับศูนย์กับศูนย์กับเจ็ดให้ไหมอ่ะเออแล้วป้าวันมาทำสูตรทำอะไรเสร็จแล้วจับจะจับมาดูชุดล่างโอ้โหมันชนศูนย์เพียบเลยนะ เออแล้วพอซองที่สองเนี่ยมาอีกเป็นศูนย์อีกอ่ะมั่นใจแบบล้านล้านเปอร์เซ็นต์ป้าวันเนาะมาแน่ศูนย์สองแล้วไปทำไอ้ทำไอ้นู่นเนาะมันมันก็ชนอยู่ที่ศูนย์สองใช่ไหม ที่ที่ชุดอะไรของเราอะชุดอ่าลาวมาเลนะมันมัน ชนศูนย์สองให้ป้าวันมาแน่ชัวร์ โอ้โห มันเสือกมาบนตัวล่างตัวเนาะถ้ามันมาศูนย์สองน้องๆเอ้ยป้าวัน ป้าวันกินอีกสี่ปีก็ไม่หมดอะ ป้าวันอัดมาสองงวดแล้วเนาะศูนย์สองนี่อืม อัดจริงๆแล้วป้าวันซื้อเลขไม่เยอะนะซื้อเลขสองตัว สามตัวก็ซื้อสองศูนย์สองอ่าสองตัวซื้อศูนย์สองแล้วก็อ่าหกสองหกสามที่ทำหน้าช่องใช่ไหมแล้วแล้วมันมาชนกับตรงนี้แหละนี่ เนี่ยที่ป้าวันบอกน้องๆตลอดเลยว่าอย่าทิ้งนะเลขนี้อย่าทิ้งนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เลขเลขที่หน้ามาด้วยกันแฮะสี่เลขนี้ระวังมาด้วยกันมาได้บนล่างเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม พอป้าวันไปทำไอ้ลงหน้าช่องเห็นไหมเอาไปแจกให้น้องๆเขาที่ว่า ไอ้นี่อะเนาะก็ไปแบ่งปันให้นะมันป้าวันทำได้อะไรอ่ะหกสองใช่ไหมแล้วก็หกสามป้าวันก็ไม่มั่นใจนะว่าหกมันจะมาได้อีกรอบเพราะว่ามันมันไอ้นี่แล้วเนาะมันมายาวๆแล้วอ่ะมันจะมาโอ้โหมันมาจริงๆด้วยโอ้โหนะ ป้าวันนั้นอัดไม่เยอะหรอก เพราะป้าวันไม่มั่นใจนะหกมันจะมาไหมป้าวันอันนี้ป้าวันไปแค่ตัวละห้าใบเองนะ นะ ปกตินี่ป้าวันโอ้โหเยอะมากอืมไปตัวละห้าใบเองนี่ อืม เพราะว่ามันไปชนกับหน้าช่องป้าวันไง นะไปชนกับเลขหน้าช่องมันคัดเหลืออยู่สองตัวเนาะเนี่ยเลขหน้าช่อง น้องๆที่อยู่หน้าช่องเป็นยังไงกันมั่งคะ ได้เงินกินขนมกันแล้วเนาะ เนี่ยเห็นไหมหน้าช่องเห็นไหม อันนี้เลขหน้าช่องนะบนนะนี่เห็นไหม หกสองหกสามเออมันมาชนกันใช่ไหมพอวันก็มาเช็คดูเอ้ยมันชนกันนี่หว่า <coughs> แล้วก็ไอ้ชุดไอ้เนี่ยเนาะประวันก็ได้อะไรศูนย์สองเนาะศูนย์สองเนาะ เนี่ยเห็นไหมนะ เนี่ย สี่ชุดชนศูนย์สองนะป้าวันไม่ไม่ไม่ได้เอาข้างล่างนี้เทียบด้วยไงนี่คือป้าวันจะเอาบนอย่างเดียวถ้าอันนี้มันจะมาล่างไงมันจะมาล่างแต่งวดนี้มันไม่มาเนาะมันไม่เข้าเลยดูนะเออมันเนี่ยเห็นไหมมันมาเนี่ยมันมาสูตรบนนี่เนาะ ที่หลังน้องๆอ่ะให้น้องๆอ่ะเอาที่ป้าวันคัดลงมาเนี่ยจับชนลงจับชนนี้ก็ได้นะคะเนี่ยเห็นไหมอันนี้สิบสองสูตรชนแล้วได้หนึ่งกับสองเห็นไหมมันชนกันเห็นไหม มันชนกันแล้วก็ศูนย์เนี่ยแบบไหนนี่มันชนกันน้องๆเห็นไหมเนี่ยมันชนกันเห็นไหม นะ เพราะว่าแบบไหนนี่สองศูนย์นี่แน่นอนล้านล้านเปอร์เซ็นต์โอ้โหจะเป็นลมประวัน โอ้ยมาหกสอง นะ เนี่ยน้องๆจำไว้นะเนี่ยเข้าทุกงวดเลยนี่บนงวดนี้ป้าวันลืมเอาเนี่ยป้าวันเขียนไว้ให้แล้วไงทำบนนี้มันจะเป็นอ่าสูตรเทียบเลขนั้นสูตรเทียบเลขบางทีเขาก็มาด้วยกันเห็นไหมบางทีเขาก็มาด้วยกันเนี่ยเนี่ยเหมือนอันนี้เห็นไหมเนี่ยป้าวันก็บอกน้องๆตลอดนะว่าจับวินกันได้นะเนี่ยเห็นไหม ถ้าจับวินก็ได้เนาะโอ้โหทั้งบนทั้งล่างเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เอออันนี้นะมันจะมาล่างนะแต่มันมาล่างวันนี้มันมาบนเนาะมันโดดขึ้นบนเนาะหกเนาะ อืม อันนี้ชุดน้อยอันเนี้ย ลาวเนี่ยชุดลาวเนี่ยนะป้าวันจะบอกให้มั่นที่สุดนี่เข้าแทบทุกงวดทุกงวดเลยล่ะไออันนี้มันบนนะถ้าบางทีนานๆมันถึงจะหลุดไปข้างล่างสักทีถ้าถามว่ามันหลุดเลยไหมป้าวันไม่เคยหลุดนะลาวชุดเนี้ยชุดบนเนี่ยน้องๆจำไว้เนาะอืมป้าวันนี่สงสารนะอ่าน้องๆที่ว่าเข้ามาใหม่เนี่ยอาจจะเอาเลขไม่เป็นนะเนาะป้าวันก็อยากจะให้ศึกษาหน้าช่องหรือว่าถ้าน้องเอาเลขอะไรไม่เป็นเนี่ยก็นะเอาหน้าช่องก็ได้นะเพราะว่าป้าวันนั้น ไปแบ่งปันให้อยู่แล้วค่ะหน้าช่องอ่ะเนาะน้องๆเอาเลขไม่เป็นป้าวันก็ไม่อยากให้เสียเงินนะเนาะเพราะว่าอ่าไอเนี่ยมันเป็นเลขซองอ่ะเนาะพวกป้าเล่นเลขซองกันค่ะนะคะก็น้องๆที่เขาเข้ามาเหมือน เอฟ ซี เก่าๆป้าวันเนี่ยก็ยังหนาแน่นอยู่ เอฟ ซี เก่าๆป้าวันน่ะนะก็คือเราเอาเลขซองเลขตัวเดียวนั้นเพราะว่าเลขซองเนี่ยเขาส่งมามันจะเป็นเลขตัวเดียวสำสำหรับวิ่งหรือว่าลูดอะไรประมาณนี้เนาะแล้วไอ้เลขซองเนี่ย เนี่ยมันอย่างเงี้ยเนี่ย พอป้าวันจับมาเทียบให้ไหมป้าวันก็จะเน้นลงมาให้อันนี้ซองที่สองอันนี้ซองที่หนึ่งบนซองซองที่หนึ่งล่างอันเนี้ยซองที่สองนะทั้งหมดมันจะมีอ่าสามซองนะสามซองนะ สองซองเนาะสองซองเนี่ยอันนี้มันจะเป็นเลขวิ่งเนาะซึ่งอ่า น้องๆบางคนก็ไม่เข้าใจเนาะว่าเออทำไมมันเยอะจัง เนี่ยป้าวันก็จะมาจับชนกับสูตรป้าวันดูนะว่าเลขตัวไหนที่ว่ามันเด่นมันนี่ป้าวันก็จะตัดลงมาให้ให้วิ่งกันนั้น แล้วป้าวันก็จะเอาเลขซองเนี่ยเลขซองไทยเลเนี่ยเข้ามาจับกับสูตรป้าวันค่ะเอามาจับกับสูตรป้าวันเนาะ ป้าวันเอามาจับกับสูตรป้าวันนะคะไม่ใช่ว่าเลขอะไรเยอะอันนี้จะเป็นชุดเทียบทั้งนั้นเลยนี่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าป้าวันให้ซื้อหมดไม่ใช่ป้าวันให้น้องๆมาเทียบรู้ไหมว่าเออน้องๆเหมือนอย่างน้องป้าวันให้มาเด่น น้องๆถามป้าวันมาเยอะเหมือนป้าวันให้เด่นศูนย์ใช่ไหมน้องๆก็ดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยชุดเทียบนะชุดเทียบล่างเห็นไหมสมมตินี้ป้าวันให้ล่างคือศูนย์ใช่ไหมน้องๆก็ดูเนี่ยศูนย์แต่ทีเนี้ยงวดเนี้ยคือมันโอ้โหมาศูนย์ศูนย์อย่างเงี้ย นะ อืม โอ้โหเสียดายมากนี่เห็นไหมนี่ก็เข้านี่ เข้าบนเนาะ เออ เข้าบนนะเห็นไหม มาได้ไงวะศูนย์ศูนย์ตำราที่ไหนก็ไม่มีอ่ะศูนย์ศูนย์ <laughs> นะเออไอเนี่ยได้หกสองเห็นไหมชุดเนี้ย ชุดนี้นะน้องๆนะอย่าทิ้งนะคะอย่าทิ้งติดไว้ค่ะ ถ้าเข้าบางทีเขาเข้าสามสี่งวดติดติดติดกันนะสี่เลขนี่นะ เข้าติดติดกันเลยอ่าบางทีก็งวดเว้นงวดบางทีก็เว้นไปสองงวดก็เข้าแต่ถามว่าหลุดไปเลยไหมไม่หลุดค่ะ เขาจะมาหนึ่งตัวถ้าเขาไม่มาด้วยกันเขาก็จะมาหนึ่งตัวบางทีก็มาบนตัวล่างตัวนะชุดเนี้ยสูตรเนี้ยแม่นมากนี่ อืม ชุดนี้นะกับไอชุดลาวเนี่ยพระวันจะบอกให้ น้องๆอย่าทิ้ง เนี่ย เป็นสูตรที่แม่นมากนี่ สูตรบนนี่นะ อ่านอยนี่สูตรล่างชุดที่หนึ่งนี่ป้าวันลืมเขียนเพราะว่าเมื่อคืนป้าวันรีบเนาะเนี่ย ชุดที่หนึ่งชุดที่สองนี่สูตรสูตรสองนี่สูตรสองนี่นอยนี่นะล่างนะเขาจะมาล่างอย่างเดียวค่ะ บนก็นานๆจะหลุดมาทีแต่ส่วนมากถ้าถามถ้าแม่นนี่จะนี่อันนี้ มันจะมาล่างค่ะนะคะแต่งวดนี้มันไอชุดนี้มันหลุดค่ะมันหลุดเนาะเออมันก็มานี่แต่ว่าชุดอ่าลาวเอามาทำไทยเนี่ยเนี่ยจะแม่นมากไง ถ้าถ้าเลขเข้ามาเนี่ยเขาไม่อันเนี้ย เขาเหมือนกันแค่ตัวหนึ่งอย่างนี้ชนกันแค่ตัวหนึ่งอย่างเงี้ยน้องๆสามารถจับเข้าเอาเอาเอาจับกันได้นะคะคือเอาจับจับวินได้ค่ะเนี่ยเนี่ยนะสองแปดสองศูนย์สองหกเห็นไหมเออสี่แปดสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์นะ เออศูนย์หก เราก็ได้แล้วเห็นไหมได้สองชุดบนล่างด้วยนะแต่ส่วนมากนะเขามาบนนะ ส่วนมากมาบน เนาะ ก็ดูด่ะ ประวัน เนี่ยเห็นไหมดูด่ะ โอ้ยโคตรเสียดายเลยเนี่ยเห็นไหมป้าวันก็เขียนไว้ให้แล้ว ว่ามันเด่นสองเนาะ โอ้โห เก้ากับหกก็ตัวเดียวกันแล้วทำไมไม่ไม่เขียนกลับเนาะเก้ากับหกนี่ตัวเดียวกันนะ เออได้แค่นี้ก็พอแล้วอะเนาะ แต่พอวันนั้นสงสงสารน้องใหม่สงสาร ชุดเลขติดบน เด่นแล้วในสูตรค่ะจับวินกันค่ะน้องๆลองเอาไปเทียบสูตรชุดชุดยี่สิบห้า เลขชุดยี่สิบห้าเลขมาบนล่าง เลขติดเด่นแล้ว ไม่เข้านะมันมาอะไรนี่มาแค่ตัวมาแค่ อ๋อเก้านี่เป็นไอ้นั่นเนาะเก้าเนี่ยมันเป็น ไปอยู่หลักร้อยเนาะ มาหกตัวเดียว อืม เนี่ยดูนะ นี่นะเฉพาะสูตรบนนะนี่ ชนเก้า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 เห็นไหมลองศูนย์เห็นไหมลองเจ็ด อืม เก้าลองศูนย์มาศูนย์เนาะเก้าก็มาเรามาหลักร้อย สูตรประวันนะ นี่ไง มาหนึ่งตัวมาหกโอ้เนี่ยเนาะใกล้ๆกันเนี่ยทำไมเราไม่จับใส่อะ <laughs> เวลาเลขออกแล้วเก่งๆนะเนี่ยเห็นไหม เลขป้าวัน เลขไอลาฮิมก็เข้าไอลาฮิม งวดนี้ไอลาฮิมมันก็ถูกเยอะนะ เออมันซื้อเลขตามป้าวันไง มันมันโทรมันโทรมาหานะไอลาฮิมอ่ะเพื่อนป้าวันอ่ะ มันโทรมาหาป้าวัน สองโมงครึ่งละ ป้าวันบอกมึงรูดศูนย์ไปเลยอ่ามึงมึงรูดเครดิตศูนย์ไปเลยแล้วก็จ็อกกิ้งเลยศูนย์นั้น จัดให้แบบหนักๆเลยล้านล้านเปอร์เซ็นต์เลยมาแน่นอน <laughs> โอ้ยเสียดายมากเนาะ เออเนาะ ป้าวันสงสารนะน้องน้องที่เข้าใหม่อ่ะเหมือนเหมือนน้องที่ว่าอยู่กับป้าวันนานเนี่ยอ่าวิ่งอ่ะเนาะส่วนมากที่ที่อยู่กับป้าวันเนี่ยที่ไม่ชอบวิ่งก็น้อยมากก็มีไม่กี่คนเนาะแต่ส่วนมากนอกนั้นอ่ะคือเขาวิ่งแล้วก็ลูดนั้นนะ ก็น้องๆก็ เอ่อฟังป้าวันเนาะเนาะเวลาเลขเนี่ยเหมือนถ้าว่าเราเซียนแล้วเนี่ยเราได้เลขตัวเดียวนะคะน้องๆค่ะเราก็ได้เงินละได้เงินใช้ละนะได้เงินใช้แน่นอนนะเราจ็อกกิ้งไว้แล้วก็อ่ารูดเครดิตไว้แบบไหนได้แน่นอนเงินน่ะนะได้ใช้แน่นอนแบบไหนได้ใช้อยู่แล้ว อืมก็พยายามดูซองที่สองอะเนาะดูซองที่สองว่าเออเลขมันมาตรงกันไหมอะไรกันไหมเนาะประวันงวดนี้ประวันมั่นใจจริงๆนะ อืมเหมือนอย่างน้องๆอ่ะเนาะ <coughs> ที่ไม่อยากเข้ากลุ่มก็รอหน้าช่องนะคะเดี๋ยวให้ป้าวันทำเลขทำอะไรเสร็จลงในกลุ่มหรือว่าอ่าไม่มีใคร <coughs> ใครเข้ามาแล้วก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเลขพวกเนี้ยพวกป้าวันต้องทำซื้อกันเองไง คือ อ่าไม่ได้ลงกลุ่มหรือไม่ได้ลงกลุ่มก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าเลขชุดพวกเนี้ยพวกป้าวันป้าวันเนี่ยต้องทำค่ะ หนึ่งเนี่ยเวลาอ่าซองไทยมาเลมาเนี่ยป้าวันก็จะเอามาเทียบค่ะต้องเอามาเทียบเพราะว่ากลุ่มป้าวันเนี่ยมีอยู่สิบกว่าคนนะเฉพาะเพื่อนป้าวันนะนะสิบกว่าคนที่ว่าอ่าเราเล่นกันอยู่เนาะอืมไปคนคนหนึ่งคือหนักๆทั้งนั้นน่ะเนาะอืม นะคะยังไงก็น้องๆที่ได้ป้าวันก็ดีใจด้วยค่ะก็มีน้องๆหลายคนเนาะทักเข้ามาละทักเข้ามาบอกแล้วว่าผมรูดนะป้าหนูรูดค่ะหนูรูดกับอ่าจ็อกกิ้งค่ะเออนะก็หลายคนป้าวันก็ดีใจด้วยกับน้องๆที่ได้เนาะมันอย่างน้องๆที่ไม่ได้ก็อย่าเสียใจนะคะยังไงก็ อ่าจะเข้าก็เข้ามาหรือว่าจะรอหน้าช่องก็ได้นะคะป้าก็จะไปแบ่งปันให้เช่นเคยค่ะเหมือนทุกครั้งนะคะนอกจากว่าป้าวันไม่ว่างนะคะป้าวันก็คงไม่ได้มาแบ่งปันให้เนาะ ก็ดูก่อนนะแต่ยังไงป้าวันก็จะพยายามค่ะคือจะพยายามมาแบ่งปันให้ค่ะนะคะ อืม เนี่ยจะเสร็จแล้วลูก นะคะน้องๆขายังไงป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะเพราะว่า หลานน้อยมาละหลานสุดที่รักมาละ เลนเลนเลน <laughs> นะก็ยังไงก็ไม่ถูกก็เอาใหม่ค่ะเอาใหม่เนาะเพราะว่าป้าวันก็บอกตลอดนะตัวป้าวันก็ไม่รู้หรอกว่าเลขนะมันจะมาตัวไหนเนาะอืมเหมือนหน้าช่องก็สามตัวเลขเด่นเนาะป้าวันก็ให้สองสามห้าเนาะก็มาอยู่ที่สองเนาะมาอยู่ที่สองนะ ก็ยังไงน้องๆก็ใช้วิจารณญาณนะไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ช่างเถอะเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่ว่าจะเป็นเลขในกลุ่มหรือว่าอ่าเลขหน้าหน้าช่องหรือว่ายังไงเนาะอืมนะ ก็ใช้วิจารณญาณทุกๆอย่างอะค่ะนะ เอาค่ะไปค่ะ ป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เออเนี่ยเลขตัวเดียวเรา เนี่ยมาหนึ่งตัวมันก็มานี่เนาะดับร้อยมันมาอยู่ที่สองเนาะดับร้อยมาที่สอง โอ้เนี่ยเลขสรุปแล้วสองหก อืม เลขสรุปแล้วได้สองหก นะ โอ้โหเนี่ยเลขประวันดูนะ ตรงๆเลยมาเข้า อันนี้อันเนี้ยชุดนี้นะน้องๆดูนะคะน้องๆในกลุ่มเนี่ยเลขชุดนี้พยายามอย่าทิ้งยังไงก็ให้ติดไว้ค่ะเลขชุดนี้จะมาด้วยกันบ่อยมากบ่อยจริงๆอ่าล่างเราได้อะไรเลขเด่นล่างเรา อันนี้ชุดชุดที่หนึ่งนี่ไม่เข้าเนาะชุดที่สองนี่เข้าอยู่ที่ศูนย์เนาะเข้าอยู่ที่ศูนย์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  ลงมานี่ศูนย์ศูนย์เก้าเก้าอืม บน โอ้บนไม่ติดเลยเว้ยบนมาแต่หลักร้อยเนาะ บนได้แต่หลักร้อยถ้าถ้าเราจ็อกกิ้งก็ได้เนาะถ้าเราจ็อกกิ้งก็ได้เนาะ ก็ยังไงก็เอาใหม่ค่ะเอาใหม่เอาใหม่เนาะ งวดหน้าก็ค่อยว่ากันลาวเลยเอาใหม่เนาะเนี่ยทักษะป้าวันก็เริ่มเข้าแล้วนะ เนี่ยเวลาน้องๆดูเลขอ่ะนะเวลาป้าวันลงให้น้องๆก็เช็คดูด้วยนะเนี่ยเห็นไหมเขาตรงกันเห็นไหมเนี่ย สองหกฮะ เขาตรงกันง่ายแล้วก็มาเช็คที่เลขสรุปนี้ด้วยว่าเขามีไหม นะ ก็ยังไงป้าวันคงจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะเหลนเหลนมาละกวนละเริ่มกวนละ ง่วงแล้วเหรอไปเที่ยวมาแล้วใช่ไหม นะคะยังไงก็ หลังเลขออกแล้วอ่ะถ้าใครยัง เชื่อมั่นป้าวันก็ตามมาค่ะ ถามป้าวันว่าเลขหลุดไหมก็ไม่หลุดนะงวดนี้นะเลขเข้าดีด้วยนะโอ้ล่างคือล่างอ่ะบนคือบนอ่ะนะเออเราก็ไม่ได้เสียเงินมากอ่ะเนาะล่างก็ลูดล่างวิ่งล่างก็ได้แล้วอ่ะนะนะคะก็ยังไงก็ อืม เดี๋ยวให้ป้าทำเลขเสร็จสำหรับน้องๆหน้าช่องเนาะน้องๆคนไหนยังเชื่อมั่นป้าวันอยู่ก็ตามมาค่ะไม่ใช่ไม่เชื่อมั่นก็รอหน้าช่องค่ะเดี๋ยวป้าวันไปแบ่งปันให้นะคะค่ะป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะหลังหลังเลขออกแล้วเนี่ยป้าวันก็เปิดรับแล้วค่ะนะคะเพราะว่าป้าวันรับไม่เยอะแค่ห้าสิบคนเอง คืองวดนี้ป้าวัน ถ้าถ้าไม่ใช่สมาชิกที่ เก่าแก่ของป้าวันนะป้าวันไม่รับแล้วอ่ะนะอืมป้าวันปิดตั้งแต่อ่ามันเต็มตั้งแต่เจ็ดวันอ่ะเจ็ดวันให้หลังอ่ะเจ็ดวันนะเจ็ดวันคือเต็มแล้วป้าวันก็ปิดรับแล้วนอกจากว่าสมาชิก ที่ว่าอยู่กับป้าวันมานานอ่ะอืมป้าวันก็รับอืมแบ่งปันให้เนาะ ก็ยังไงก็ ป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะนานนะคะ พบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ